สวัสดีครับ เอาแล้วละสิครับกฎระเบียบใหม่ของสมาคมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามทำให้เหงียนถิบิคเตรียนหรือตู้เย็นมีสะดุ้งเลยทีเดียวนะครับ เสี่ยงที่จะถูกแบนจากการแข่งขันอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามก็ได้ออกกฎระเบียบที่จะใช้แข่งขันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทั้งลีกและทีมชาติออกมาแล้วโดยมีหนึ่งข้อที่น่าสนใจคือ นักกีฬาที่ถูกเรียกติดทีมชาติทั้งชุดใหญ่หรือเยาวชน หากไม่สามารถมาแข่งขันได้ จะถูกแบนจากการแข่งขันในปีต่อไปนั่นเองครับ ยกเว้นกรณีเกิดเหตุสุดวิสัยและสมาคมให้ความยินยอมนั่นเอง อย่างไรก็ตาม พอกฎดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปทำให้แฟนลูกยางชาวเวียดนามนึกถึงเหงียนถิบิคเตรียน หรือที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยรู้จักกันดีในชื่อตู้เย็นนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงหลังนี้ก็มักจะปฏิเสธในการไปเล่นให้กับทีมชาติ โดยให้เหตุผลหลายอย่างรวมทั้งข้อสงสัยในเรื่องเพศด้วยนะครับ เพราะหากเข้าร่วมการแข่งขันรายการระดับชาติอาจถูกจับตรวจสอบเพศก็ได้นั่นเอง ทั้งนี้เหงียนถีบิคเตรียนหายเจ็บกลับมาพร้อมโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเดือนพฤศจิกายน แต่สุดท้ายกลับปฏิเสธทีมชาติเวียดนามที่เตรียมความพร้อมสำหรับวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกเดือนธันวาคมนะครับ โดยได้จัดตั้งทีม สปอร์ตเซ็นเตอร์วัน ก่อนจะให้เหตุผลมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนั่นเองครับในเรื่องนี้ก็เป็นปัญหามาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ต้องก็มาคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าเหงียนถิบิคเตรียนนั้นจะพ้นจากข้อหานี้หรือเปล่านะครับ เรื่องการตรวจเพศก็ยังเป็นข้อกังขากันอยู่นะครับครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกมากล่าวกันที่ใต้คลิปกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ